วันนี้แฟนพามาเลือกซื้อต้นไม้ค่ะ มาซื้อต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน พวกนี้ก็จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ แต่ช่วงนี้มันจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็พอมีดอกให้ดูอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู นี่ค่ะ อันเนี้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ ดอกไม้มันจะเข้าฤดูหนาวแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ นี่ สวนนี้เขาจะปลูกต้นไม้ขายค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆค่ะ ดู ดอกเป็นช่อเป็นช่อสวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยมาก นี่ค่ะ สวยมากเพื่อนๆ นี่ ดอกเขาจะแก่ๆแล้วนะเพื่อนๆ แล้วสีมันก็จะดรอป ดอกแก่ๆ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ นี่ ก็ยังสวยอยู่นะ นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งไม้ใบและไม้ดอก ฝั่งนู้นก็มีไม้ดอกเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ แต่เราข้ามไปไม่ได้ นี่ สวยดีนะคะ นี่ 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 อันนี้ก็จะเป็นไม้โชว์ใบ ไม่รู้ชื่อ สีสวย สีสวยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ สีสวย ถ้าเขาแก่แล้วดอกมันก็จะไม่ค่อยสวยเนาะ สีมันก็จะซีดๆ สีก็จะดรอป ดูราคาสิ รู้เท่าไหร่ ไม่มีราคาติดนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวนดอกไม้ นี่ แต่เราไม่รู้ชื่อเพื่อนๆกลัวบอกไปแล้ว กลัวบอกผิดชื่อ นี่ดอกเขายังไม่บานยังตุ่มๆอยู่น่าจะดอกใหญ่นะ เนี่ย กุหลาบอะไรสักอย่างนี่แหละเราไม่แน่ใจ นี่เพื่อนๆสวยมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆอ้อมมาฝั่งนี้ อ้อมมาฝั่งนี้ ที่สวีเดนอากาศก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆดอกไม้ก็จะยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะ
Ja.
สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ